Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ รักทางไกล เขาคิดยังไงกับคุณ รักทางไกล เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า นางสาวปวีณาแสงผ้าและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขอให้ไพ่เปิดทางบอกทีนะคะ รักทางไกลเขาคิดยังไงกับคุณคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่เป็นสื่อกลางบอกทีนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะ รักทางไกล เขาคิดยังไงคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ รักทางไกล เขาคิดยังไงกับคุณคะ ขอชัดๆ The High Priestess เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คุณลึกลับ คุณเดาใจยากค่ะ ตอนเนี้ย สามถ้วย อยากจะกลับมาเฉลิมฉลองกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยแบบ เป็นคนในวงสังคมเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนได้ เป็นคนรู้จักกันมาก่อน เป็นคนที่เจอกันในงานสังคม ในงานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ได้นะคะ เคยมีเวลาที่ได้ร่วมฉลองความสุขด้วยกันนะคะ สามถ้วย อยากจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ รักทางไกลเขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ ไพ่ที่ได้คือ อันนี้เป็นไพ่พิเศษนะคะ The Star เขามองว่าคุณเป็น The Star นะคะ Magician โอ้ยทั้งคุณทั้งเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่ค่ะ The Star Magician เนี่ย เขาไม่ปล่อยคุณนะคะ Magician เนี่ย Emperor The World ไกลกันมาก เขาอยากมาหานะคะ อยากจะสื่อสารนกพิราบ The Sun The Star The Sun เลยนะคะ The Tower โอ้โห มาครบทุกเซต และเด็กถือถ้วยค่ะ รักทางไกล เขาคิดยังไงกับคุณ ไม่คุณก็เขาอาจจะเด็กกว่ากันนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ย อาจจะอายุไล่ๆกัน เขาอยากจะมาง้อขอโอกาสกับคุณนะคะ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ย The Sun คุณกับเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่คุณก็เขาเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นทุกอย่างเลยค่ะ The Sun เนี่ย เวลาที่อยู่ด้วยกันพวกคุณมีความสุขเป็นเหมือนเด็กๆอยู่ด้วยกันนะคะ The Sun เนี่ย เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ อยากจะกลับมา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Star นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ The Star เนี่ย เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ เป็นคนที่กว้างขวางในสังคมของคุณและเขานะคะ เขาอยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ The Magician เนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยคุณหรอกค่ะ คนเนี้ยเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ เก่งครบทุกด้านนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ แต่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ Emperor เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือคนไทยที่ใช้ชีวิตในต่างชาติได้ค่ะ เป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะ เขานิ่งค่ะ ตอนนี้นิ่ง แต่ในใจของเขาคือ อยากมาหาคุณมาก อยากจะมาขอโอกาสกับคุณมาก เพราะว่าคุณคือ The World และ The Star เขามองว่าคุณเป็นคนที่ครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างอะค่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่ The Star The World ใบนี้คือเซ็กซี่มากค่ะ The Sun คุณเป็นทุกอย่างของเขานะคะ เขาจะกลับมานะคะ กลับมาแบบกระทันหันเลยอะค่ะ กลับมาแบบไม่ให้คุณรู้เนื้อรู้ตัวเลย คุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกัน หรืออาจจะเคยจบกันแบบกระทันหันนะคะ ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ Strength คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มันต่างกันหลายอย่างค่ะ Strength เนี่ยมีความต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมความคิดหลายอย่างนะคะ Strength แต่เขายอมคุณนะ Strength ใบเนี้ยคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะนะคะ อ่อนโยน เขายอมคุณทุกอย่าง เขามองว่าคุณเป็นควีนถือไม้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่งงานเก่งการนะคะ โอ้ Wheel of Fortune เขาจะกลับมานะคะ ในวันที่เขาพร้อมเนี่ย ทุกอย่างมันยังไม่จบค่ะ บอกเลยรักทางไกลเนี่ย รอเวลามาหากันค่ะ รักทางไกลเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะคิดมากเป็นกังวลนะคะ น้ำขึ้นน้ำลง เขามองว่าคุณตอนนี้ก็คือแบบ เขายังรู้สึกว่าเขายังสับสนกับความรู้สึกของคุณนะนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับเขา ใจของเขาเนี่ยคืออยากจะมาง้อ อยากมาขอโอกาส เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นทุกอย่างให้เขาเลย The World The Sun โอ้โห โลกทั้งใบของฉัน แต่เขาไม่แสดงออกนะคะ ด้วยความมีอีโก้ของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ เป็นคนฉลาดมาก The Magician เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณกลับมาหาเขาอะนะคะ แล้วเขาคนนั้น ที่เป็นคนที่อยู่ในใจของพวกคุณเนี่ยนะคะ รักทางไกลเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่คะ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ รักทางไกลเขาคิดอะไรอยู่ ขอโทษนะ อยากจะมาง้อ อยากจะมาขอโทษนะคะ ส่องอยู่นะ อืม บาง บางคนที่ไม่ได้บล็อกกันเนี่ยเขาส่องนะคะ อยากเห็นหน้า อยากมาเจอค่ะ ที่เขาอยากมาหาคุณเนี่ยโหขออภัยนะคะ ไพ่ร่วง ที่เขาอยากมาหาคุณเขาคิดอะเนี่ย คือเขาอยากจะแบบอยากเห็นหน้าคุณนะคะ คิดถึง รักทางไกล เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณคะไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ เธอน่ารัก The Sun เด็กถือเหรียญ The Star The World น่ารักจริงๆค่ะ ขอกอดหน่อย อืม ตกหลุมรัก มีแต่รักรักรัก ฉันกลัว น่าจะมีประเด็นนะนะคะ The Tower เนี่ย ฉันแคร์นะ และปลดบล็อกถ้าคู่ไหนที่บล็อกกันเนี่ย ก็อยากปลดบล็อกมาหากันแล้วนะคะไพ่ที่ได้คือหยุดตรงนี้ที่เธอ เขารู้สึกดีกับคุณมากค่ะ เขาอยากจะแบบกลับมาหาคุณ อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ นี่คือรักทางไกลเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Star เขามองว่าคุณเป็น The World The Sun นะคะ คุณเป็นทุกอย่างของเขาอ่ะ เขาจะกลับมาอย่างกระทันหันไม่ให้คุณรู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะ เพราะเขาคิดถึงคุณอยากเห็นหน้าคุณอยากจะกลับมาง้อขอโอกาสกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ยังอยู่ในใจของเขาอะนะคะ เขารอเวลานะคะ รอเวลาที่จะได้กลับมาพบเจอคุณนะคะ ขอบคุณทุกการแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ